สวัสดีครับ พามาดูที่นะครับ <coughs> เนื้อที่บ้านโชคพัฒนานะครับ บ้านโชคพัฒนานะครับ ทั้งหมด เนื้อที่ทั้งหมด 8 ไร่นะครับ นะครับ ตอนนี้เป็นเนื้อที่สวยนะครับผมนะฮะ ที่สวยนะครับ ดูนะครับ 8 ไร่นะครับ อยู่หมู่บ้านซอยโชคพัฒนานะครับผมนะฮะ ห่างจากถนนดำมาประมาณสัก 1 กิโลเมตรนะครับ 1 กิโลเมตร ก็จะมาเจอไร่ตรงนี้นะครับ ขายไร่ละ 1 ไร่ 800,000 บาทนะครับผมนะฮะ โฉนดนะครับ โฉนดครุฑแดงนะครับผมนะฮะ ไร่ละ 800,000 นะครับ 8 ไร่นะครับผม นะครับ สวยงามนะครับผมนะฮะ นะครับ ถ้าใครอยากมาดูนะครับ ถ้าใครอยากมาดูนะครับ ติดต่อมาได้เลยนะครับผมนะฮะ ติดต่อมาได้เลยนะครับ เดี๋ยวผมจะทิ้งเบอร์ไว้ใต้คลิปนะครับผมนะฮะ นะครับ สวยมากนะครับ ไปยันนู่นเลยนะครับผมนะ ไปยันนู่นเลยนะครับ เดี๋ยวจะมีถนนคอนกรีตนะครับ หน้าถนนนะครับ หน้าถนนนะฮะ จะเป็นถนนลาดยางนะครับ เอ้ย ถนนคอนกรีตนะครับ ถนนคอนกรีตนะครับ ห่างจากเนื้อที่ 1 กิโลเมตรนะครับผมนะฮะ ถึงถนนลาดยางนะครับผม เดี๋ยวผมจะพาไปดูอีกหน้าหนึ่งนะครับผม นี่นะครับ สวยนะครับ ยาวไปนู่นเลยนะครับ ยาวไปนู่นเลยนะครับ ถ้าใครสนใจนะครับ ทักแชทหรือว่าเดี๋ยวผมจะทิ้งเบอร์ไว้ให้นะครับ โทรมาสอบถามได้นะครับผมนะ เดี๋ยวผมจะพาไปดูอีกหน้าหนึ่งนะครับผมนะ นะครับหน้านี้จะรกหน่อยนะครับจะ ต้นหญ้าจะสูงไปหน่อยนะครับ ยังไม่ได้เกลี่ยพื้นที่นะครับผมนะฮะ นะครับทั้งหมด8ไร่นะครับผมนะฮะ ไร่ละ 800,000 บาทนะครับผมนะฮะ ลองติดต่อเข้ามานะครับผมนะฮะ อยู่เขตห้วยมงคลนะครับผมนะฮะ อยู่ซอยโชคพัฒนานะครับ พามาให้ดูถนนนะครับ เป็นถนนลาดยาง เอ้ยถนนคอนกรีตนะครับ ถนนคอนกรีต นะครับผมยาวไปนู่นเลยนะครับ นี่นะฮะ ออกห้วยมงคลได้ครับจากนี่ไปประมาณ1 กิโลเมตรถึง ก็ไม่ถึงกิโล1 กิโลเมตรประมาณ800 เมตรนะฮะถึงถนนสายห้วยมงคลนะครับผมนะฮะ ดูด้านหน้านะครับผมนะดูด้านหน้าอีกรอบนะครับ สวยงามนะครับผมนะเนื้อที่นะครับ นะครับผมนะฮะ นะครับผมนะ ติดต่อเข้ามานะครับใครที่สนใจอยากได้ที่นะครับผมนะ วันนี้ลมแรงไปนิดนึงนะครับผมนะ